ทิมซ้าย แต่ว่าปลายหมัดไปนิดนึงแข้งกับหมัดปะทะกัน หมัดซ้ายปักเข้าไปคนภูเขา สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ย้อนไปดูมวยปูนเสือครับ 22 เมษายน 2561 ในสายบีนัดที่ 2 ต่างฝ่ายต่างได้รับชัยชนะมาในนัดแรกทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นัดที่ 2 ใครชนะเข้ารอบเลยแพ้นี่ต้องเหนื่อยหน่อยไปเจอกับเอเลี่ยนแล้วครับดูดิครับว่าเป็นยังไงกางเกงสีแดงเนี่ยก็คือพันเปอร์เซ็นต์ยุทธสุราษฎร์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุ 18 ปีวันนั้นพบกับธนชาติส.จุลเสนกับจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นเด็กดอยครับโอ้ยแม่น้ำเงินนี่จากอมก๋อยครับเชียงใหม่เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่115 ปอนด์ชนะนี่สบายครับเข้ารอบไปเลยรอบ8คนสุดท้ายแต่แพ้ก็ต้องเหนื่อยอีกทีหนึ่งเหนื่อยอีกนัดโอ้ยแม่ลูกนี้จังหวะกระชากครับแม่กระชากตัวลอยเลยครับกระชากธนชาติแต่ว่าความแข็งแกร่งครับอ้าวกระชากคืนครับพลิกกระชากคืนแถมไปนิดนึงเอาเข่าแถมเล็กแล้วเล็กน้อยกระจับขยับขยับขยับจะเดินเข้ามาครับพันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์โอ้แม่ใช้หมัดทิ่มเข้าไปก่อนครับธนชาติจับกดจับกอดมวยซ้ายซ้ายกับซ้ายไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอยู่ที่ว่าใครจะไวกว่ากัน115 ปอนด์อาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาราเป็นกรรมการบนเวทีวันนั้นนะครับอ้าวดันทำอะไรไม่ได้ดึงออกมา จังหวะนี้ทิ่มซ้ายไปก่อนเลยครับพันเปอร์เซ็นต์เป็นมวยซ้ายครับซ้ายจัดจ้านครับพันเปอร์เซ็นต์ขณะที่ธนชาติก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนี่แหละครับแม่ดักชิงหูโดดเตะเลยครับเข้ากลางลำตัวแม่จะเลยโอ้โหนี่แหละครับชิงกันออกอาวุธมันมากใครชนะเข้ารอบ8คนสุดท้ายใครชนะเข้ารอบครับแพ้นี่ต้องเหนื่อยอีกนัดหนึ่งหมด3ยกครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ เพลี่ยงพล้ำกันไม่ได้หมัดซ้ายลูกนี้โดนสวนเหมือนกันแล้วก็ ปากเข้าไปชายโครงโอ้โหยุบเลย อีกดูอีกดอกหนึ่งกลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านมันจริงๆครับดูดิครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าที่สุดแล้วใครชนะนัดนี้เข้ารอบ8คนสุดท้ายแพ้ก็ต้องไปเหนื่อยอีกนัดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุยกันเต็มที่จัดให้เต็มเดินเข้าไปหาครับพันเปอร์เซ็นต์โอ้ยแต่ว่าธนชาติดักแข้งซ้ายเป็นมวยซ้ายดีด้วยกันทั้งคู่พันเปอร์เซ็นต์นี่ซ้ายแกจัดจ้านจริงๆโอ้โหพลิกเหลี่ยมลูกนี้หงายท้องลงไปเดินยังจมฝ่ายเดินครับแม่ธนชาติจะเกี่ยวล่างจับแล้วก็ตีคล้องในแต่งตัวมุมวางขวาโดนสวนใส่กันเข้าไปคุณมีเข่าผมก็อัดเข่าใส่เข้าไปสิมีอะไรจะยากนักก็แทงเข้าไปขวางแล้วก็แทงโอ้โหดูดิครับทุกรูปทุกแบบแม่หมัดเท้าเข้าศอก จัดกันเต็มๆหมัดซ้ายกระแทกกันไปก่อนครับพันเปอร์เซ็นต์อาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาลาตบครับบอกว่าเอามากลางเวที มา <laughs> ชูมือไม่ชูครับผมจะใส่คุณ ผมจะใส่คุณ พันเปอร์เซ็น โดนใส่จับแล้วไงจับแล้วก็เตะซ้ายได้ทีหนึ่งเบาๆ <laughs> ไม่ยอมยอมที่ไหนเล่า พันเปอร์เซ็น บอกว่าผมยังไม่ยอมหมดยกจนได้ครับอายุน้อยกว่าครับธนชาติอายุ 16 ได้รับการชูมือไปครับผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนี่แหละครับคนภูเขามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ หมัด ลูกนี้หมัดน้ำบานเลย super slow ครับ แล้วก็จังหวะนี้แหมต้องปลายหมัดเป็นนิดหนึ่งถ้าเข้าอีกนิดหนึ่งเต็มๆวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ